สวัสดีครับนักเรียนทุกคนมาพบกับมาสเตอร์ภุชงค์อีกครั้ง อี พี สอง วิชาการปกครองไทยครับ ก่อนที่นักเรียนจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนมาสเตอร์จะขอชี้แจงเกี่ยวกับจุดประสงค์การเรียนรู้ให้นักเรียนทุกคนทราบก่อนนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยตอนต้นได้ สอง นักเรียนสามารถอธิบายพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยตอนปลายได้สาม นักเรียนสามารถอธิบายพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยาตอนต้นได้ และ สี่ นักเรียนสามารถอธิบายพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยาตอนปลายได้ครับ ขอบเขตของเนื้อหาสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ เรื่อง เรื่องที่หนึ่งจะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยตอนต้น เรื่องที่สองจะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยตอนปลาย เรื่องที่สามจะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยาตอนต้น และเรื่องสุดท้ายจะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยาตอนปลายครับ มาสเตอร์คิดว่านักเรียนทุกคนคงพร้อมแล้ว เรามาเข้าสู่การศึกษาในเรื่องของวิวัฒนาการสมัยสุโขทัยถึงสมัยอยุธยาไปพร้อมกับมาสเตอร์กันเลยนะครับนักเรียน ก่อนอื่นมาสเตอร์จะขออธิบายเกี่ยวกับความเป็นมาของการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยให้นักเรียนทุกคนทราบก่อนนะครับ ก่อนการสถาปนาเมืองสุโขทัยสันนิษฐานว่าชุมชนบริเวณเมืองสุโขทัยน่าจะมีความสัมพันธ์กับชาวมอญที่เมืองละโวหรือลพบุรีและขอมที่เมืองพระนคร นอกจากนี้ยังมีความสัมพันธ์กับละว้าหรือลัวและลาวรวมทั้งไตหรือชาวไทยที่อยู่ทางตอนใต้ของจีนจนเกิดการผสมผสาน เป็นชุมชนขนาดใหญ่และสถาปนาเป็นอาณาจักรสุโขทัย ในส่วนนี้นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาในดินแดนแห่งแรกของไทยนั่นก็คือสุโขทัยเพื่อเป็นความรู้พื้นฐานที่จะไปต่อยอดในการศึกษาเรื่องถัดไปด้วยนะครับ ต่อมามาสเตอร์จะขออธิบายปัจจัยที่นำไปสู่การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสองปัจจัยด้วยกัน มาสเตอร์จะขออธิบายในส่วนของปัจจัยที่หนึ่งก่อนนะครับก็คือปัจจัยภายใน ปัจจัยภายในเช่นการขยายตัวของชุมชนสุโขทัยทำเลที่ตั้งของแคว้นสุโขทัยและก็การมีผู้นำที่เข้มแข็งของสุโขทัยต่อมาปัจจัยที่สองก็คือเป็นปัจจัยภายนอกเช่นการขยายตัวของชุมชนนอกเขตสุโขทัยกับทำเลที่ตั้งของแคว้นสุโขทัย เนื้อหาส่วนนี้นักเรียนต้องวิเคราะห์และนักเรียนจะพบว่ามีส่วนที่คล้ายหรือเหมือนกันนั่นก็คือทำเลที่ตั้งของแคว้นสุโขทัยซึ่งจะมีอยู่ทั้งปัจจัยภายนอกและก็ปัจจัยภายในส่วนที่แตกต่างกันก็คือการขยายตัวของชุมชนนอกเขตสุโขทัยจะมีเฉพาะแค่ปัจจัยภายนอกเพียงเท่านั้นครับ ปัจจัยด้านอารยธรรม มาสเตอร์จะมีรูปนะครับทั้งหมดห้ารูปให้นักเรียนได้ดูและนักเรียนลองคิดนะครับว่าน่าจะมีด้านไหนบ้าง เป็นไงครับ ทราบหรือยังว่าเป็นด้านไหน ด้านที่หนึ่งจะเป็นในเรื่องของ ด้านศาสนา ด้านที่สองจะเป็นเรื่องของด้านภาษา ด้านที่สามจะเป็นในด้านของกฎหมายด้านที่สี่ด้านศิลปกรรมและด้านสุดท้ายจะเป็นในเรื่องของการปกครอง ปัจจัยทั้งห้าด้านนี้จะมีผลสำคัญต่อการส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรสุโขทัย ดังนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานของสังคมนะครับที่จะช่วยยกระดับคุณภาพทางด้านอารยธรรมให้กับดินแดนได้ครับ พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองสมัยสุโขทัย ดินแดนของสุโขทัยในยุคเริ่มแรกยังมีจำนวนประชากรที่เข้ามาอยู่อาศัยเป็นจำนวนน้อยนั่นคือมีจำนวนประชากรไม่เกินห้าร้อยคน การปกครองของอาณาจักรสุโขทัยในยุคเริ่มแรกเป็นการปกครองแบบพ่อปกครองลูกจะมีลักษณะที่พระมหากษัตริย์มีความใกล้ชิดกับราษฎร หรือเราสามารถเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าการปกครองแบบปิตุราชา เช่นการที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชโปรดให้แขวนกระดิ่งไว้ที่ประตูวังเพื่อให้ราษฎรที่มีเรื่องเดือดร้อนไปสั่นกระดิ่งร้องทุกข์ได้พระองค์จะมาตัดสินคดีด้วยพระองค์เอง พอยุคต่อมาในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทยในช่วงของสุโขทัยตอนปลายนั้นพระมหากษัตริย์ทรงเป็นธรรมราชามีความเชื่อว่าพระมหากษัตริย์เป็นสมมุติเทพ ทรงย้ำให้เห็นถึงพระมหากษัตริย์ทรงปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนาที่เรียกว่า ทศพิธราชธรรมหรือธรรมสิบประการเพื่อให้ราษฎรจะได้มีความร่มเย็นเป็นสุข ตรงนี้นักเรียนจะต้องวิเคราะห์ความแตกต่างของรูปแบบการเมืองการปกครองระหว่างสุโขทัยตอนต้นกับสุโขทัยตอนปลายกันด้วยนะครับ ต่อมามาสเตอร์จะอธิบายเกี่ยวกับรูปแบบการเมืองการปกครองของอาณาจักรสุโขทัย ดินแดนสุโขทัยมีรูปแบบการปกครองเป็นลักษณะการกระจายอำนาจจากราชธานีไปยังหัวเมืองต่างๆเมืองต่างๆที่ขึ้นอยู่กับกรุงสุโขทัยตามที่ปรากฏในศิลาจารึกเป็นกลุ่มเมืองชั้นในชั้นกลางชั้นนอกตามระยะทางใกล้ไกลตามลำดับโดยมีเมืองใหญ่ที่สำคัญสี่เมืองคือ หนึ่ง กรุงสุโขทัยเป็นราชธานี สอง ศรีสัชนาลัย สาม กำแพงเพชรและสี่ สองแควพิษณุโลก เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ในเมืองราชธานีเมืองขึ้นต่างๆที่อยู่ห่างไกลอาจตั้งตัวเป็นอิสระได้เช่นเมื่อสิ้นสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเมืองเล็กๆอย่างเมืองเชียงทองหรือตากและเมืองพระบาง หรือนครสวรรค์ต่างพากันตั้งตัวเป็นอิสระ ต่อมามาสเตอร์จะอธิบายรูปแบบการปกครองสมัยอยุธยาตอนต้น การบริหารราชการแผ่นดินส่วนกลาง กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีและเป็นศูนย์กลางของการปกครอง มีเมืองหน้าด่านสี่ทิศเพื่อป้องกันภัยยามข้าศึกเข้ารุกราน โดยทิศเหนือติดกับลพบุรี ทิศใต้ติดกับพระประแดง ทิศตะวันออกติดกับนครนายก ทิศตะวันตกติดกับสุพรรณบุรี และมีกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ตรงนี้ถือว่าเป็นเมืองหน้าด่านทั้งสี่ทิศที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะครับ การบริหารราชการแผ่นดินส่วนกลาง ในเขตราชธานีที่กรุงศรีอยุธยามีเสนาบดีสี่ตำแหน่งเรียกว่าจตุสดม จตุสดมรับผิดชอบดูแลการบริหารราชการแผ่นดินตามพระบรมราชโองการของพระมหากษัตริย์ จตุสดมแบ่งออกเป็นสี่หน่วยงานดังนี้ หนึ่ง ก็คือในส่วนของกรมเวียงเมือง สอง กรมวัง สาม กรมคลัง และสี่ กรมนา ต่อมามาสเตอร์จะอธิบายในส่วนของการบริหารราชการแผ่นดินส่วนหัวเมือง หนึ่ง หัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นในอยู่ไม่ไกลจากราชธานี ทางราชธานีจะแต่งตั้งผู้รั้งไปปกครอง เช่น เมืองราชบุรี สิงห์บุรี ชัยนาท สอง หัวเมืองชั้นนอก หัวเมืองชั้นนอกหรือเมืองพญามหานคร อยู่ห่างไกลจากราชธานี มีเจ้าเมืองที่สืบทอดทางสายโลหิตเป็นผู้ปกครอง และสาม หัวเมืองประเทศราช หัวเมืองประเทศราชมีการปกครองเป็นอิสระแก่ตนเอง ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการไปถวายพระมหากษัตริย์อยุธยา เช่นเมืองนครศรีธรรมราช เมืองสุโขทัย รูปแบบการปกครองสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ การบริหารราชการแผ่นดินส่วนกลาง หนึ่ง สมุหกลาโหม ดูแลกิจการฝ่ายทหาร และสอง สมุหนายก ดูแลฝ่ายพลเรือนรวมทั้งดูแลจตุสดมด้วย การบริหารราชการแผ่นดินส่วนหัวเมืองในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งคือหัวเมืองชั้นใน มีการยกเลิกเมืองลูกหลวงทั้งสี่ทิศ ขยายขอบเขตโดยให้เมืองลูกหลวงเข้ากับเมืองราชธานีเป็นเมืองจัตวา มีผู้รั้งกรมการเมืองปกครอง ส่วนที่สองหัวเมืองชั้นนอกหรือเมืองพญามหานคร มีการจัดเมืองเป็นเมืองชั้นเอก ชั้นโท ชั้นตรี มีขุนนางชั้นสูงเป็นผู้สำเร็จราชการเมือง และส่วนที่สามหัวเมืองประเทศราช มีลักษณะการปกครองยังคงเป็นแบบเดียวกับในสมัยอยุธยาตอนต้น เช่นเมืองทวาย ตะนาวศรี เชียงกาญ เขมร ต่อมามาสเตอร์จะอธิบายในส่วนของรูปแบบการปกครองสมัยอยุธยาตอนปลาย อำนาจสูงสุดอยู่ที่พระมหากษัตริย์ มีการแบ่งรูปแบบการปกครองออกเป็นสองส่วนก็คือ หนึ่ง สมุหนายก สอง สมุหพระกลาโหม ในส่วนของสมุหนายกจะดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือ สมุหกลาโหมจะดูแลหัวเมืองฝ่ายใต้ ในส่วนของสมุหนายกจะมีกรมนครบาล กรมวัง กรมคลัง ในส่วนของกรมคลังจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือการคลังกับหัวเมืองชายทะเลฝั่งตะวันออก แล้วก็กรมนา ต่อมาในส่วนของพระกลาโหมจะดูแลกรมสังกัดฝ่ายทหาร ตรงนี้มาสเตอร์อยากให้นักเรียนวิเคราะห์เกี่ยวกับรูปแบบที่เป็นโครงสร้างของการเมืองการปกครองสมัยอยุธยาตอนปลาย เพื่อที่จะทำความเข้าใจแล้วก็จดจำรายละเอียดเนื้อหาในส่วนนี้กันด้วยนะครับ สรุปความรู้สมัยสุโขทัยตอนต้น เริ่มต้นขึ้นในสมัยของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ช่วงแรกเริ่มสุโขทัยยังมีจำนวนประชากรน้อย เป็นการปกครองแบบพ่อปกครองลูก พระมหากษัตริย์จะมีความใกล้ชิดกับราษฎร ซึ่งเราสามารถเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าการปกครองแบบปิตุราชา มีลักษณะคล้ายการปกครองแบบครอบครัว ต่อมาในสมัยสุโขทัยตอนปลายจำนวนประชากรเริ่มเพิ่มมากขึ้น กษัตริย์มีฐานะเป็นธรรมราชา เปรียบเสมือนเป็นสมมุติเทพ ซึ่งทรงใช้หลักธรรม มาเป็นแนวทางในการปกครอง เช่นหลักทศพิธราชธรรมสิบกับหลักจักรวรรดิวัตรสิบสอง ต่อมาในสมัยอยุธยาตอนต้น พระมหากษัตริย์นั้นทรงเป็นผู้ที่ได้รับอำนาจจากสวรรค์ตามแนวความคิดแบบลัทธิเทวสิทธิ์ กษัตริย์ทรงเป็นสมมุติเทพและธรรมราชา ต่อมาในสมัยอยุธยาตอนกลาง สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้มีการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง เพื่อป้องกันการแข็งเมืองและการก่อกบฏของขุนนาง ต่อมาในสมัยอยุธยาตอนปลายเริ่มตั้งแต่สมเด็จพระเพทราชาได้มีการยกเลิกเมืองลูกหลวง แล้วก็แบ่งอำนาจออกเป็นสองส่วน ก็คือสมุหนายกจะดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือ ส่วนสมุหกลาโหมจะดูแลหัวเมืองฝ่ายใต้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มาสเตอร์อยากให้นักเรียนได้กลับไปทบทวนทำความเข้าใจเกี่ยวกับรูปแบบการเมืองการปกครองตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงสมัยอยุธยา แล้วมาแล้วมาพบกับมาสเตอร์ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ